สวัสดีเกือบเที่ยงนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับก็มา ขี้โม้ขายของหน่อยนะครับเนาะ พอดีสั่งมาเรียบร้อยละนะครับน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับเบนซินกับดีเซลนะครับ มีสองอย่างนะครับ มีดีเซลกับเบนซินนะครับเนาะ ทำไมเราต้องใช้น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับอันนี้พูดเข้าเรื่องเลยเนาะคลิปนี้ก็ขายของก่อนนะครับ เอาสาเหตุกันก่อนดีกว่านะครับ คันนี้นะครับ Camry ดี โฟร์ เอส ของผมเองเนาะก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับใช้ตลอดนะครับเพราะว่าผมก็กลัวพัง หาสาเหตุก่อนนะครับเนาะที่เราต้องใช้น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสาเหตุก่อนหนึ่งนะครับเดินไม่เรียบนะครับ ที่เราต้องใช้นะครับ เดินไม่เรียบนะครับ รอบเดินเบามันไม่นิ่งเงี้ยครับเนี่ย บางคันเดินไม่เรียบบุ๊บบุ๊บบับบับเข็มรอบเดินเบาสั่นนะครับเดินไม่เรียบนะครับ สองรถไม่มีแรงวิ่งนะครับ รถไม่มีแรงวิ่งอืดๆตื้อๆหนักๆสามสตาร์ทติดยากนะครับสี่เร่งวอด เร่งบูนมันเร่งแบบนี้ไม่ได้ครับเนี่ย เนี้ย เร่งไปปุ๊บมันจะวอดฟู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 ก็วอดดับนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดพวกนี้นะครับคือเขม่าที่ไปติดในหัวฉีดนะครับ ทั้งเบนซินและดีเซลเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ไข่คราบเขม่าเนี่ย มันเกิดจากการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่เกิดมากเกิดน้อยก็แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่ง จุดระเบิดสมบูรณ์ยังไงก็มีคราบเขม่าไม่สมบูรณ์ก็ยิ่งมีมากขึ้นนะครับ อย่างคันนี้นะครับ Camry ดี โฟร์ เอส ของผมมีหัวฉีดอยู่แปดหัวนะครับ หัวฉีดฉีดตรงที่เป็น Direct Injection สี่หัวนะครับแล้วก็เป็นหัวฉีดที่อยู่ตรงท่อร่วม ไอ ดี นะครับฉีดก่อนเข้าวาล์วเนาะ มีอีกสี่หัวนะครับก็มีเป็นแปดหัว ขนาดรถผมเองเนี่ย ผมยังต้องใส่นะครับ เพราะว่าอะไรครับผมก็กลัวพัง <laughs> ผมไม่อยากเสียเงินนะครับในการซ่อม มันเยอะนะครับ หัวฉีดระบบ Direct Injection อ่าในรถเบนซินนะครับ ขี้เขม่ามันเยอะนะครับรถอย่างรถคันนี้ท่อไอเสียดำปิดเลยนะครับขี้เขม่ามันเยอะรถดีเซลก็เป็นเหมือนกันนะครับมีขี้เขม่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับ เป็นการยืดอายุการใช้งานเนาะ Fuel Injection Cleaner นะครับเบนซินนี้จะรหัสเก้าเก้าแปดหกถ้าดีเซลนะครับ ดีเซลจะเก้าเก้าแปดห้านะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ เซนฟินิโก้นะครับของเยอรมนีนะครับเนาะที่ผมสั่งมาขายอันนี้ราคาไม่ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงมาก ราคาถูกประมาณถูกกว่าเบียร์ สามสี่ ขวดนะครับราคาพอๆกันนะครับ ก็เปรียบเทียบให้ฟังในเรื่องราคาเนาะ อันนี้ถ้าอยากใช้ก็ ทักเข้ามาถามผมได้นะครับก็ราคาพิเศษนะครับถูกกว่ายี่ห้อแบรนด์ดังในท้องตลาดแต่ว่าสถานที่ผลิตนะครับเยอรมนี เขาบอกว่าสถานที่ผลิตปิโตรเคมีในเยอรมนีนะครับผมเดาว่าน่าจะมาจากที่เดียวกันนะครับเนาะ เชื้อหัวเชื้อด้านในอ่ะ สารตั้งต้นผมว่ามาจากที่เดียวกันนะครับ เวลารถลูกค้ามา test ล้างหัวฉีดนะผมก็เอาน้ำยาพวกนี้แหละนะครับในในรถเบนซินเนาะผมมีเครื่อง test เบนซิน เอาน้ำยาพวกนี้แหละไป test ล้างนะครับเวลาเราล้างออกมาเนี่ย ขี้แบบขี้ตะกอนนะครับมันจะนอนก้นอ่ะเป็นเม็ดดำๆเล็กๆนะครับเป็นผงๆติดออกมาเต็มเลยนะครับแล้วก็ ก่อน test นะครับก่อนล้างเนาะเวลาเราขึ้น test เนี่ยน้ำยา test ล้างเนี่ยก่อนขึ้น test นะครับก่อนขึ้น test นะ น้ำยาที่พ่นออกมาจากหัวฉีดนะครับสมมุติว่าอยู่ที่สี่สิบซีซีนะครับ แต่พอเรา test ล้างเสร็จอัลตราโซนิกเสร็จ test สเปรย์ test อะไรเสร็จแล้วมันออกมาประมาณหกสิบซีซีนะครับก็คือหัวฉีดมันโล่งขึ้นนะครับมันจ่ายน้ำมันได้เยอะขึ้นเรี่ยวแรงแรงม้าแรงบิดมันก็มามากขึ้นเดินเรียบขึ้นอย่างเมื่อวานนี้ก็ทำไปคันหนึ่งนะครับล้างหัวฉีดเปลี่ยนกรองเบนซินเปลี่ยนปั๊มติ๊ก นะครับก็ขับกดติดบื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 ดเลยนะครับขับดีเร่งดีนะครับ คลิปนี้ก็มาขายของนะครับเป็นการดูแลรักษารถ รถเชิงป้องกันนะครับยืดอายุการใช้งานอย่างคันนี้นะครับเนี่ย ไมล์แสนสองละ รถคันนี้นะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกๆ ห้าพัน โลถึง เจ็ดพัน โลผมก็จับถ่ายละ เพราะว่าค่าตัวมันเยอะค่าตัวมันแพงนะครับ รถ Camry D โฟร์ เอส เนี่ย ผมก็ไม่อยากให้มันพังเร็วอ่ะผมก็เลยซื้อมาใช้นะครับ เบนซินก็มีนะครับดีเซลก็มีนะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้บ่อยนะครับ สองสามหมื่นโลใช้สักรอบนึงก็ยังดีนะครับใช้บ่อยมันก็เปลืองงบประมาณนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบใช้ของแพงแต่ชอบใช้ของดีนะครับ ยี่ห้อนี้ผมก็ดูละราคาถูกกว่าในยี่ห้อดังในท้องตลาดที่ขวดครึ่งพันนะครับแต่เนี้ยถูกกว่าเยอะนะครับแล้วก็คุณภาพก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็มาขายของครับคันนี้รถผมเองก็ใช้อยู่ประจำนะครับผมก็กลัวพังอ่ะพูดง่ายๆไม่อยากเสียเงินนะครับโอเคครับผม